ว่าเราจะทำอะไรเดินไปไหน นี่นะคะเขาก็จะคอยมองเราไม่ห่างเลย สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
Smile dog home.
ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงน้องหมาจิ๋วก็จะเป็นพันธุ์อะไรไปไม่ได้นอกจากชิวาวาที่อยู่กับเราในตอนนี้นะคะเด็กๆน่ารักมากมายค่ะคนนิยมเลี้ยงกันเยอะมากจริงๆไม่มีใครไม่รู้จักชิวาวาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกับน้องชิวาวากันค่ะถ้านึกถึงสุนัขพันธุ์เล็กที่สามารถเลี้ยงในบ้านได้แล้วก็เป็นเพื่อนแก้เหงากับเราได้เป็นอย่างดีนะคะต้องให้ขนมกัน สำหรับใครที่ชอบน้องหมาพันธุ์เล็กนะคะผมก็จะแนะนำเป็นชิวาวานะคะสุนัขพันธุ์นี้นะคะเป็นสุนัขที่พร้อมเสมอสำหรับการกระโดดขึ้นกระเป๋าแล้วก็ไปเที่ยวกับเรา สามารถพกไปเที่ยวกับเราได้ทุกที่เลยนะคะก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่ชอบสุนัขพันธุ์เล็กเนาะนิสัยที่ฉลาดกระตือรือร้นปรับตัวเก่งเหมาะมากๆกับการเลี้ยงในบ้านที่มีพื้นที่แคบค่ะโอ้โหพูดแค่นี้ก็รู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็เลือกชิวาวามาเป็นเพื่อนคู่ใจตอนนี้น้องๆก็คือแบบว่านี่ค่ะ น้องๆก็อยู่หลังกล้องเรานะคะทุกคนก็เลยไม่เห็น สุนัขพันธุ์ชิวาวาเนี่ยก็จัดเป็นกลุ่มที่สามารถเลี้ยงเล่นในบ้านนะคะลักษณะของหัวเนี่ยก็จะโหนกเป็นรูปแอปเปิลเลยค่ะใบหูเนี่ยมีความใหญ่แล้วก็ตั้งตรงนะคะเป็นสุนัขที่ฉลาดแล้วก็พร้อมทุกสถานการณ์ที่มีเจ้าของเลยค่ะปกตินะคะชิวาวาเนี่ยมีอายุเฉลี่ยนะคะ 13-15 ปีค่ะก็ถือว่านานเลยนะชิวาวานะคะก็จะมีทั้งลักษณะแบบขนสั้นและแบบขนยาวส่วนที่ขน4ตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบขนยาวนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะส่วนสีเนี่ยคือจะมีไม่จำกัดเลยเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะฝนก็เลยยังไม่ขอบอกดีกว่าว่ามันมีสีอะไรบ้างเนาะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นน้องหมาจิ๋วแบบนี้เนี่ยจะบอกว่ามีความใจใหญ่เลยนะมีความกล้าหาญนะคะแล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งต่างๆเขาก็จะชอบสำรวจนู่นนี่นั่นนะคะเขาชอบเห็นสิ่งใหม่ๆในเรื่องรั้วบ้านหรือว่าบริเวณบ้านเนี่ยก็ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะไม่ให้หนีออกไปแล้วก็โดนหมานอกบ้านกัดชิวาว่าเนี่ยมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของมากนะคะแล้วก็มีความรักเจ้าของสุดๆเลยเขาจะคอยระวังภัยนะคะให้กับเจ้าของเขานะคะเพราะว่าแบบไม่ชอบให้ใครมาเข้าใกล้เจ้าของเลยนะคะก็อาจจะมีการเห่าการขู่เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆนะคะนอกเสียจากว่าเราจะเลี้ยงดูให้เขาเจอคนนู้นคนนี้บ่อยเจอคนแปลกหน้าบ่อยพาไปเที่ยวบ่อยเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีความเป็นมิตรแล้วก็ friendly สุดๆเลยค่ะใครที่เลี้ยงชิวาว่าอยู่แล้วนะคะก็จะรู้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับเราได้อย่างดีมากๆนะคะคอยเฝ้ามองเราทุกฝีก้าวไม่ว่าเราจะทำอะไรเดินไปไหน นี่นะคะเขาก็จะคอยมองเราไม่ห่างเลยเขาจะไม่ปล่อยให้เราเหงาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็อย่าลืมให้ความรักแล้วก็ให้เวลาเอาใจใส่เขานะคะให้เหมือนกับที่เขาเนี่ยให้ความซื่อสัตย์กับเราด้วยเนาะสำหรับบางคนนะคะไม่เคยเลี้ยงชิวาว่ามาก่อนแต่พอมาเลี้ยงนะคะชีวิตเปลี่ยนจ้าอ่อนโยนขึ้นไม่กล้าไปไหนหลายวันโอ้ยกลัวลูกจะเป็นอะไรกลัวลูกไม่มีคนดูคือชิวาว่าก็เหมือนเด็กเล็กคนหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าฝนเนี่ยเลี้ยงทั้งหมาเล็กและหมาใหญ่ค่ะถ้าเป็นหมาใหญ่เนี่ยเราก็จะแบบเอ้ยแล้วก็จะแบบว่าเล่นแรงนะคะเล่นแบบหมั่นเคี้ยวได้เลยนะคะแต่กับน้องหมาพันธุ์เล็กน้องชิวาว่านะคะต้อง เปลี่ยนโหมดนิดนึงให้แบบอ่อนโยนขึ้นนะคะ แล้วก็ลูบเบาๆนะคะลูบเบาๆแล้วก็เล่นนะคะ แต่เขาก็ยังต้องการการเล่นที่แบบว่าสนุกนะคะ เขาชอบทำกิจกรรมกับเจ้าของไม่ว่าเจ้าของจะหาของเล่นมาแบบหลอกล่อเขาอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งชอบนะคะ หรือจะพาไปวิ่งพาไปออกกำลังกายพาไปตามสวนสาธารณะเนี่ยคือเขาจะเป็นน้องหมาที่วิ่งไวจริงๆ ก็คือจะต้องมีเวลาเล่นกับเขานะคะ แล้วก็พาเขาไปออกกำลังกายไปเจอสถานที่ใหม่ๆพาไปเที่ยวด้วยก็ยิ่งดีเขาชอบมากนะคะ การอาบน้ำนะคะ ก็สามารถอาบอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องอาบทุกวันเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงในบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรอยู่แล้ว เห็นตัวจิ๋วๆแบบนี้นะคะ คือจังมากมากค่ะ เต็มไม้เต็มมือจริงๆนะคะ พี่บราวน์พี่บราวน์มาเร็วพี่บราวน์พี่บราวน์หนีไปแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังกันบ้างเนาะในหมาเล็กในน้องชิวาว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีความเสี่ยงที่จะกะโหลกหน้าผากปิดไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหลีกเลี่ยงการกดทับหรือกระแทกอะไรรุนแรงกับตรงศีรษะเขาเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างบอบบางเนาะชิวาว่าเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กใช่ไหมคะอาจจะชอบกระโดดขึ้นโซฟาหรือว่าเก้าอี้อาจจะสูงหน่อยนะคะ หรือว่าการอุ้มของเรานี่แหละยิ่งเลี้ยงกับเด็กนะคะ ยิ่งต้องระวังค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ เด็กก็อาจจะอุ้มตกได้ เรื่องนี้นี่ต้องระวังในหมาเล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่พบได้บ่อยก็คือปัญหาน้ำตาลต่ำนั่นเองค่ะอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อน้องหมาเนี่ยมีความเครียดนะคะ หรือว่าเวลาทางฟาร์มเนี่ยส่งสุนัขมาให้กับเราผ่านเครื่องบินอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบว่าเติมกลูโคสมาให้น้องหมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะการขาดน้ำตาลในร่างกายนั่นเองนะคะ มันอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตน้องหมาได้เลยนะคะ อย่าให้เขาแบบว่ากินอาหารน้อยเกินไปหรือขาดสารอาหารแบบขาดน้ำขาดสารอาหารอะไรเป็นเวลานานนะคะ ก็จะอันตรายนะ แล้วก็ในปัญหาชิวาว่าก็อาจจะมีสะบ้าเคลื่อนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นปัญหาขานะคะ อาจจะเดินกระเพกเขย่าขาหรือว่าแบบอาจจะยกขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องคอยสังเกตน้องของเราให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็จะต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอทันทีเลยนะคะ แล้วก็ชิวาว่าเนี่ยก็จะต้องระวังเวลาเราอยู่ในห้องแอร์หรืออากาศที่เย็นเกินไปนะคะ เราก็จะต้องระวังไม่ให้เขาหนาวเกินไปนะคะ ด้วยการใส่เสื้อหรือว่ามีที่นอนมีผ้าอะไรให้เขาหน่อยเนาะ ก็อย่าให้มันเย็นเกิน ถ้าอากาศหนาวเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้กระดูกเสื่อมได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ น้องเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดอุ้มง่าย พาไปไหนง่าย แล้วก็ขโมยง่ายหายง่ายด้วยนะจ๊ะ ก็ต้องระวังเรื่องการแบบว่าหายด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้าง friendly นะคะ ใครจะอุ้มไปไหนก็ได้ โอเคค่ะ ในเรื่องของชิวาว่าในคลิปนี้เนี่ยก็สรุปแล้วก็น่าเลี้ยงมาก คลิปหน้าจะมีอะไรนะคะ แล้วก็จะทำเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลย คลิปนี้ฝนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มือเล็กน่ารักมาก